อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ FAHM AS-SALAH นะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จากช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง LIVESTREAM ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเนื้อหาสำคัญมาก ๆ จากซูเราะห์อัลญุมุอะฮฺบทที่ หกสิบสอง ของอัลกุรอาน ซึ่งเอ่อถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในการทำความเข้าใจเรื่องศอลาตุลจุมุอะห์หรือการละหมาดวันศุกร์นั่นเองค่ะ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คืออัลกุรอานโดยตรงเลยนะคะซูเราะห์นี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด อายะห์เราจะมาลองดูกันค่ะว่า มีประเด็นไหนบ้างที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดวันศุกร์ที่เราน่าจะมาคุยกันในวันนี้
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ใช่เลยครับซูเราะห์นี้จริง ๆ แล้วเริ่มต้นด้วยการเอ่อประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นะครับในอายะแรก แล้วก็พูดถึงการส่งท่านรอซูลมายังหมู่ชนที่อาจจะยังอ่านเขียนไม่เป็นอายะ สองถึงสี่ นะครับ เพื่อสอนคัมภีร์ สอนฮิกมะห์ขัดเกลาพวกเขา คือเป็นการปูพื้นฐานให้เห็นก่อนว่าคำสอนจากอัลลอฮ์ที่สำคัญมากแค่ไหน ก่อนจะเข้าเรื่องหลักครับ
อืม ปูพื้นมาอย่างนี้น่าสนใจมากค่ะ พอพูดถึงเรื่องหลักแล้ว อะไรคือส่วนสำคัญที่สุดในซูเราะห์นี้ที่เกี่ยวกับเรื่องละหมาดวันศุกร์โดยตรงเลยคะ
ครับ จุดที่สำคัญมาก ๆ เลยเนี่ยจะอยู่ในช่วงท้าย ๆ ของซูเราะห์ครับ โดยเฉพาะเลยคืออายะที่ เก้า มีคำสั่งที่แบบว่าชัดเจนมากนะครับ กล่าวว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย เมื่อได้มีเสียงเรียกร้องเชิญชวนสู่การละหมาดในวันศุกร์ก็จงรีบเร่งไปสู่การรำลึกถึงอัลเลาะห์และจงละทิ้งการค้าขายเสีย ตรงเนี้ยชัดเลยครับ สั่งให้รีบไป แล้วก็ให้ละการค้าขาย
โหคำว่าละทิ้งการค้าขายนี้ฟังดูเอ่อค่อนข้างแรงนะคะ ในยุคปัจจุบันที่ชีวิตเราผูกกับการทำงานการค้าขายตลอดเวลา เราจะตีความคำสั่งนี้ในทางปฏิบัติยังไงดีคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือจริง ๆ แล้วคำว่าละทิ้งตรงนี้เนี่ยเอ่อนักวิชาการส่วนใหญ่จะอธิบายว่าเป็นการเน้นเรื่องการจัดลำดับความสำคัญในช่วงเวลานั้นๆนะครับ
อ๋อ หมายถึงณเวลานั้น
ใช่ครับ คือพอเสียงอาซานดังขึ้นแล้วเนี่ย ให้พักเรื่องทางโลกไว้ก่อน ให้มุ่งไปหาอัลลอฮ์เป็นอันดับแรก ไม่ได้หมายความว่าห้ามทำมาหากินไปเลยนะครับ ซึ่งอายะที่ สิบ นี่แหละครับ ที่จะมาช่วยขยายความตรงนี้ต่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันมีความต่อเนื่องกันนี่เอง
ใช่ครับ อายะสิบก็บอกต่อเลยว่า ครั้นเมื่อการละหมาดได้สิ้นสุดลงแล้ว ก็จงแยกย้ายกันไปในแผ่นดิน และแสวงหาความโปรดปรานของอัลลอฮ์นี่แสดงให้เห็นถึงความสมดุลที่อิสลามสอน คือเสร็จเรื่องศาสนาแล้วก็กลับไปทำมาหากินได้ ไปแสวงหาริสกีความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ได้ตามปกติเลย
ฟังดูเหมือนกับว่า อิสลามให้แนวทางการใช้ชีวิตในวันศุกร์เลยนะคะ คือมีช่วงเวลาที่ต้องหยุดกิจกรรมทางโลกเพื่ออัลลอฮ์อย่างเต็มที่ แล้วพอเสร็จภารกิจก็กลับไปดำเนินชีวิตต่อได้ แต่หัวใจก็ยังต้องผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์
ถูกต้องเลยครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก แล้วในท้ายอายะที่ สิบ ก็ยังย้ำอีกนะครับว่า วัสกุรุลลอฮะกะซีรอ และจงรำลึกถึงอัลลอฮ์ให้มาก ๆ เพื่อพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จ คือแม้จะกลับไปยุ่งเรื่องทางโลก แล้วก็อย่าลืมอัลลอฮ์ เพราะการรำลึกถึงพระองค์เนี้ยแหละ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่แท้จริง
แล้วอายะสุดท้ายล่ะคะ อายะที่ สิบเอ็ด ดูเหมือนจะมีน้ำเสียงตักเตือนอยู่หน่อยๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อายะที่ สิบเอ็ด เนี่ยเหมือนเป็นบทเรียนจากประวัติศาสตร์เลยครับ เล่าถึงเหตุการณ์เอ่อที่มีคนบางกลุ่มในสมัยท่านนบีนะครับ พอเห็นว่ามีกองคาราวานสินค้ามาถึง หรือมีอะไรที่แบบว่าดูน่าสนุกน่าสนใจ ก็พากันเดินออกจากมัสยิดไปเลย ทั้งๆที่ท่านนบีกำลังยืนกล่าวคุตบะห์หรือคำเทศนาอยู่นะครับ
โอ้โห นึกภาพตามแล้วแบบว่าเสียมารยาทเหมือนกันนะคะเนี่ย
คำอายะนี้ก็เลยตอกย้ำครับว่า สิ่งที่อยู่ณอัลลอฮ์นั้นดีกว่า ประเสริฐกว่า ความบันเทิงและการค้าใด ๆ ทั้งหมด เป็นการเตือนสติว่าอย่าให้สิ่งล่อใจทางโลกดึงเราออกไปจากเป้าหมายหลักของการมาจุมูอะห์ซึ่งก็คือการมารวมตัวกันเพื่อรำลึกถึงอัลลอฮ์นี่แหละครับ
สรุปได้ชัดเจนมากเลยค่ะว่าซูเราะห์อัลญุมุอะฮฺให้บทเรียนที่ครบถ้วนจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องคำสั่งให้มุ่งมั่นกับการละหมาด การรักษาสมดุลชีวิต แล้วก็คำเตือนเกี่ยวกับสิ่งล่อใจต่างๆ ถือเป็นแนวทางที่สำคัญมากๆสำหรับวันศุกร์เลยค่ะ
ครับผมสิ่งที่อาจจะชวนให้เรากลับไปคิดต่อกันได้ก็คือ ในโลกยุคปัจจุบันของเราเนี่ยที่มันเต็มไปด้วยสิ่งเร่งเร้า สิ่งดึงดูดความสนใจเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวโซเชียลมีเดียข้อมูลข่าวสารต่างๆเอ่อเราจะมีวิธีนำบทเรียนจากสุเราะห์นี้มาปรับใช้เพื่อรักษาสมดุล และก็ลำดับความสำคัญอย่างที่อัลกุรอานสอนได้อย่างไรบ้างครับ โดยเฉพาะเมื่อเสียงอาซานบนสดดังขึ้นท่ามกลาง ความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ให้เราได้กลับไปขบคิดทบทวนกันต่อได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับวันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเราก็คงต้องขอหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ